วัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง ข่อยสิพามาถ่ายวิดีโอ หลังจากข่อยทำงานเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงแลง อากาศ จะเบิ่งอากาศพี่น้อง สิให้ข่อยว่าจั่งใด ข่อยก็ ข่อยเย็นหูเย็นตาเย็นใจข่อยหลาย ข่อยก็เลยอยากถ่ายให้เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย แล้วเฮาย่างออกกำลังกายไปนำนี่ โอ้ย มีแฮงพี่น้องเอ้ย บ่เมื่อย บ่ล้า บ่เพลียหยังจักอย่าง มีแต่ความสุขว่ะ มันเป็นเบิกเบิกบานบานว่ะ เป็นเบิกบานในใจเจ้าของนั่นนะ รู้สึกว่ามัน ถ้าแม่นว่ามันกลิ้งได้ก็สิกลิ้งเด้อนี่พี่น้อง ปานพรมบ่โลด <laughs> โอ้ย ตายตาย จักสิเฮ็ดจั่งใด มันคักอีหลีอีหลอเด้นี่ มันบ่แม่นธรรมดาเด้นี่ นั่นล่ะ ข่อยก็เลยอยากถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง บ่มีอีหยังดอก มื้อนี้ก็แดดดีดี มันสิออกเหลืองเหลือง ออกแดงแดง ออกขาวขาว ออกฟ้าฟ้า ออก โอ้ย บอกบ่ถืกพี่น้องนี่ จะเบิ่งเอาอยู่ในวิดีโอก็แล้วกัน ว่ามันสิเป็นจั่งใด ตอนนี้ข่อยก็สิพาย่างเบิ่งอย่างเดียวละ พาย่างไป ไปพู้น พู้นเนาะพี่น้องนะ คำว่าพู้น เพียมันสิได้ 3 นาที 4 นาที ก็บ่เป็นหยัง ถ่ายไปเรื่อยๆ ไม่มีปัญหาอะไรว่าซั่น แต่ว่ามันก็ถ่ายไปก็เบิ่งไปพี่น้อง ย่างไป มื้อนี้ก็ตัดประมาณ 5 ชั่วโมงกว่า เกือบ 6 ชั่วโมงเนาะ พี่น้องเนาะ ก็ทำงานไปเกือบครึ่งมื้อ หรือว่าครึ่งมื้อพอดีล่ะ ครึ่งมื้อก็พอละมื้อนี้ ก็บ่เอาหลายนะพี่น้อง ก็เอาแค่พอดีพองาม มาบ่ได้เอาแบบหลายหลายหลาย เอาแบบพอดี พอดีสวย พอดีงาม พอจบเกมจั่งซี้นะ นั่นล่ะ ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่ง บุ้ย เบิ่งแกล่ะ หัวสิงไคข่อยก็สิตายหมดล่ะ ตายหมดล่ะ เบิ่งได้ล่ะ อันนี้อันลูกหน่วยกระทกลกเด้อพี่น้อง หน่วยกระทกลก กระทกเล็ก กระทกลัก อิหยังล่ะไป เนี่ย ข่อยก็ถ่ายให้เบิ่งจั่งซี้ล่ะ บ่ได้มีอิหยังหลาย ความถ่ายของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอาละ มันกะ นี่มันกะค่ำอะเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันกะบ่ทันได้ค่ำหลายปานใดดอก แต่ว่าข่อยเอาอันนั่นขึ้นสูงหลาย มันก็เลยเบิ่งอันมืดเนาะพี่น้อง แต่ธรรมดามันบ่ทันได้มืดเด้นี่ นั่นล่ะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถ้ามักก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นางนำแหน่ สาวอุบลอยู่ต่างแดนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย see you bye.